ผู้ป่วยมะเร็งช่วงทำคีโมหรือเคมีบำบัดสามารถทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งช่วงทำคีโมหรือเคมีบำบัดสามารถทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ได้นะคะ ไม่เป็นข้อห้ามใดๆในช่วงของการทำคีโมหรือเคมีบำบัดค่ะ ถ้าทานได้หรืออยากทานนะคะ ก็สามารถทานได้เลย แต่อย่างที่บอกค่ะว่าช่วงที่เราทำคีโมหรือเคมีบำบัดร่างกายของเราจะอ่อนแอนะคะ ภูมิคุ้มกันตกเสี่ยงต่อการติดเชื้อและการอักเสบได้ ดังนั้นเราจึงจะต้องระวังในเรื่องของการทานมากๆนะคะ ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีโซเดียมที่สูงนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ บางยี่ห้อหรือบางชนิดก็เป็นชนิดที่เผ็ดมากๆนะคะ อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะได้ การได้รับโซเดียมในปริมาณที่สูงมากเกินกว่าความต้องการในแต่ละวัน ก็ส่งผลให้เกิดอาการไตอักเสบได้ หรือทำให้ไตรับภาระมากขึ้นนะคะ เสี่ยงต่อการติดเชื้อการอักเสบได้ ดังนั้นถามว่าทานได้ไหมทานได้ถ้าอยากทานนะคะ ทานได้แต่ไม่บ่อยนะคะ ทานให้พอหายอยากได้ค่ะ แล้วก็งดเว้นหรือเลี่ยงนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นรสเผ็ดไปก่อนนะคะ จะได้ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารและทางเดินอาหารค่ะ แล้วก็แนะนำให้ทานเป็นอาหารที่ปรุงสุกสดใหม่นะคะ มีสารอาหารจะดีกว่า อันนี้ถ้าอยากทานก็ทานพอหายอยากได้นะคะ